เสร็จเรียบร้อยแล้วโห นุชต้องชอบมากๆเลยอะ ถ้าได้เห็นว่าของขวัญครบรอบ3 ปีของเราไอ้ตั้งใจทำขนาดนี้ ถึงไอจะทำเป็นครั้งแรกนะแต่ไอตั้งใจทำมากๆเลยนะนุช สุขสันต์วันครบรอบนะนุช
เราเลิกกันเถอะ
นุช นุช ทำไมอะ ทำไมเราต้องเลิกกันนะ เราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนี่
ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไร แค่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยังไงอะนุช เราคบกันมาจะ3 ปีแล้วนะนุช แต่ คนอื่นบอกว่าคู่เราอะสมบูรณ์แบบ แล้วอีกอย่างนะสิ้นปีนี้อะเราก็จะมั่นกันแล้วนุช ทำไมอะทำไมเราต้องเลิกกันนะ
ก็เพราะว่าไอไม่ใช่สำหรับนุชไง ถ้าไออยากให้นุชมีความสุข เราก็เลิกกัน ที่พี่แอนพูดก็จริง ถ้าไอรักเราจริงๆ ไม่ใช่แค่ผูกพัน หรืออยู่ไปวันๆ ไอต้องมาง้อเราแล้ว แต่นี่อะไรอ่ะ เก็บเสื้อผ้ากลับต่างจังหวัดเฉยเลยอ่ะ คิดถูกแล้วจริงๆ ที่คิดจะเลิก เลิกกันไปก็ดี จะได้ไม่ต้องคิดถึงคนแบบนั้นอีก ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่าไอจะเป็นคนอย่างที่พี่แอนพูดอะ
สรุปน้องนุชเนี่ยจะมั่นกับไอซ์สิ้นปีนี้หรอ พี่ว่าก็ดีนะ เออว่าแต่ไอซ์กับนุชคบกันมากี่ปีแล้วอะ
อืม3 ปีแล้วค่ะ
ฮะ คบกันมา3 ปี แต่ว่าไอซ์เพิ่งจะมาซื้อรถซื้อบ้าน วาดอนาคตเนี่ยนะ พี่ว่านะ ไอซ์อะไม่ได้รักน้องนุชจริงหรอก
ทำไมพี่แอนถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
นี่ ถ้าผู้ชายเขารักจริงอะนะ เขาต้องชัดเจนตั้งแต่แรก ไม่ใช่ใช้เวลาตั้ง3 ปี เพิ่งจะรู้ว่านุชอะคือตัวจริง พี่ว่านะ เขาก็มั่นเป็นพิธีไปงั้นแหละ
ไม่น่านะคะพี่แอน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอซ์ดูแลนุชดีมากๆ จนคนอื่นเขาบอกว่าอิจฉาคู่หนูอะค่ะ
<laughs> นี่3 ปีอะมันเป็นช่วงโปรโมชั่นจ้า ตั้งแต่คบมาเนี่ย ไอ้อะเขาให้ดอกไม้กี่ดอก
ก็ ครั้งเดียวอะค่ะ วันครบรอบ3 เดือน
ฮะ คบกันมา3 ปีให้ดอกไม้ครั้งเดียว โอ้ยนี่อย่าหาว่าพี่ยุเลยนะ แฟนพี่เนี่ยเขาให้ดอกไม้เนี่ยอาทิตย์หนึ่ง3 ครั้งจ้ะโทรบอกรักพี่ทุกชั่วโมง นอนกอดพี่ทุกวันทุกคืนเลย น้องไอซ์อ่ะเขาเคยทำแบบนี้กับน้องนุชบ้างปะ ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยแสดงว่าไอซ์อ่ะเขาไม่ได้รักน้องนุชสักเท่าไหร่หรอก
ไม่ได้รักหรอคะ
ใช่ เพราะว่าเรื่องแค่เนี้ยเขายังทำให้นุชไม่ได้เลย ถ้าไม่เชื่อพี่นะ นุชลองบอกเลิกไอซ์สิ พี่เชื่อว่าไอซ์อ่ะเขาไม่ง้อนุชหรอก
ที่ผ่านมา ไอก็ไม่เคยทำจริงๆด้วย นี่ไอไม่ได้ รักเราขนาดนั้นจริงๆหรอ ไอ ไอมาได้ยังไงอะ เราเลิกกันแล้วนะ
ใจเย็นๆก่อนสินุช ถ้าไอทำอะไรผิดอ่ะ ไอขอโทษนะ
ใจเย็นๆก่อนลูก ไอ้ก็แค่มาปรึกษาเรื่องนุชกับแม่ก็แค่นั้น
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไอไม่ออกเนี่ย เราไม่ต้องมาเจอกันอีก
ก็ได้ครับ งั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นุชนั่งให้ใจเย็นก่อนลูก ทำไม มีเรื่องอะไรกันทะเลาะอะไรกันถึงขั้นต้องเลิกกันเลยเหรอ ไอ้เขานอกใจนุชเหรอ
เปล่าแม่ ก็พี่แอนข้างบ้านอ่ะเขาบอกว่าแฟนเขาอ่ะซื้อดอกไม้ให้อาทิตย์ละ3 วัน แต่ไอไม่เคยทำ แถมยังบอกว่าถ้าไอรักนุชจริงเนี่ยคงขอมั่นไปนานแล้ว ไม่ต้องรอถึง3 ปีหรอก แล้วเขายังบอกอีกนะว่าแฟนเขาอ่ะโทรมาบอกรักทุกชั่วโมงเลยอ่ะ
นุช ไอ้เรื่องดอกไม้ที่ซื้อให้อาทิตย์ละ3 วันน่ะ แม่ว่าไอ้อะทำให้นุชได้นะ และนุชน่ะลองคิดดูดีๆว่าทำไมไอ้ถึงไม่ซื้อให้นุช
สุขสันต์วันครบรอบ3 เดือนของเรานะ
ขอบคุณนะไอซ์มีของขวัญให้นุชทุกเดือนเลยอ่ะ แต่นุชไม่มีอะไรเตรียมให้ไอซ์เลย
ไม่เป็นไรหรอกนุช ไอ้แค่อยากเห็นนุชมีความสุขน่ะ แค่นุชมีความสุขไอ้ก็มีความสุขแล้ว
สวยมากเลยอ่ะ
นุช โอเคหรือเปล่า เป็นอะไรไหมเนี่ย
หนูรู้สึกไม่ค่อยโอเคอ่ะ รู้สึกคันจมูกหายใจไม่ออกอ่ะ แล้วก็ รู้สึกคันตรงหน้าด้วยอ่ะ
งั้น เดี๋ยวไอ้พานุชไปหาหมอนะไป นี่นุชกินยาแก้แพ้ก่อนนะ เผื่อจะดีขึ้น
ขอบคุณนะไอซ์
ไอขอโทษนะ ที่ไอไม่รู้มาก่อนเลยอะว่านุชแพ้ดอกไม้ แถมไอยังซื้อดอกไม้มาให้นุชทำให้นุชแพ้อีกอะ
ไม่เป็นไรหรอก นุชก็ไม่รู้เหมือนกันว่านุชแพ้ดอกไม้จนกระทั่งหมอบอกอะ ไออย่าคิดมากเลยนะ
งั้นต่อไปอะไอจะระวังให้มากกว่านี้นะ เดี๋ยวนุชนั่งรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไอไปต้มข้าวต้มมาให้กิน
แต่นานๆทีมีบ้างก็ได้นี่แม่
ไอ้เรื่องโทรมาบอกรักทุกชั่วโมงอะ แต่แม่จำได้นะว่าแต่ก่อนไอ้เขาก็โทรมาตลอด แต่หนูอะเป็นคนรำคาญบอกไม่ต้องโทรมา ไอ้เขาก็เครียดมากเลยนะเขากลัวหนูจะรำคาญแล้วจะเลิกรักเขา
แต่ไอไม่เคยเข้านอนพร้อมหนูแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอะแม่
หนูแน่ใจเหรอว่าไอ้เขาไม่ใส่ใจหนู ถ้างั้นแม่จะบอกอะไรให้นะ ผู้ชายอ่ะ ที่ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง คือผู้ชายที่รักหนูและให้เกียรติหนูมากที่สุดนะลูก <laughs> มีเรื่องอะไรจะคุยกับแม่เหรอไอ้
คือว่าผมจะมาขออนุญาตคุณแม่ ผมจะพานุชไปเจอพ่อกับแม่บุญธรรมของผม เพื่อให้รู้จักกับนุชนะครับ แล้วก็จะมาคุยเรื่องแต่งงานกับนุชครับ
อืม ก็ดีนะลูกแต่แม่ว่าเรื่องแต่งงานมันยัง
ทุกเดือน ผมจะพยายามทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะมาขอนุช คุณแม่เรียกสินสอดมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเท่าไหร่ ผมก็จะหามาให้เพื่อพิสูจน์ว่าผมอะ รักนุชจริงๆ
เพิ่งคบกันได้ปีเดียวไอ้อย่าเพิ่งมั่นใจนะลูก ลูกสาวแม่น่ะงอแงเอาแต่ใจวันหนึ่งอ่ะไอ้อาจจะเบื่อก็ได้นะ
วันนี้นุชเลือกผม ตั้งแต่วันที่ผมยังไม่มีอะไร ต่อให้วันข้างหน้า นุชจะไม่น่ารักเหมือนเดิม ผมก็ยังรักนุช <laughs> ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้นุชมีความสุข เพราะว่าผมมีนุชและก็มีคุณแม่ ที่คอยให้ความรักผมตลอดเวลา มันทำให้เด็กกำพร้าอย่างผมมีค่า แล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ วันนี้ผมมั่นใจแล้วนะครับว่านุชคือคนที่ใช่สำหรับผม
มีไม่เยอะหรอกนะลูกผู้ชายอ่ะที่เขารักครอบครัวแฟนเหมือนครอบครัวตัวเองอ่ะที่ผ่านมาน่ะไอ้เขาก็ให้เกียรติหนูกับแม่มาตลอดเลยนะลูก
แต่แฟนคนอื่นน่ะเขาเข้านอนพร้อมกันมีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้อะแม่
ที่ไอเขาไม่ได้ทำแบบนั้นน่ะเพราะอะไรหนูก็รู้ดีอยู่นี่
ไอ้นี่มันจะตีหนึ่งแล้วนะทำไมยังไม่นอนอีกอะ
ไอขอทำงานต่ออีกหน่อยนะ ไออยากทำงานนี้ให้มันดีที่สุดนะ
ไอ้ก็พูดแบบนี้ตลอดอ่ะ นี่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้เข้านอนพร้อมกันเลยนะ
โอ้โห ที่ไอต้องทำงานแบบนี้เนี่ยเพราะว่าไออยากทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วรีบไปขอนุชแต่งงานไง นี่ นุชอดทนหน่อยนะ
อ่า ก็ได้ ตั้งใจทำงานนะ
อืม งั้น ไอขอกำลังใจหน่อยได้ปะ โอ้ย ยังไม่โดนเลยอ่ะ อืม
ทำงานเสร็จแล้วก็รีบขึ้นไปนอนนะ
ได้เลยครับ <laughs>
ที่ผ่านมา ไอก็ใส่ใจนุชทุกอย่างเลยนี่ มีแต่นุชที่
นุช นุชเห็นกรอบรูปนั้นไหมลูก มันอยู่ของมันสวยๆ ถ้าไม่มีคนอื่นไปทำลายมัน มันก็ไม่แตกหรือพัง ก็เหมือนคนสองคนที่คบกันนั่นแหละลูก ถ้าไม่มีคนอื่นมาพูดให้ลังเล หรือมีมือที่สาม หรือมีการเปรียบเทียบ ยังไงมันก็ไม่พัง คำพูดของคนอื่น มันก็เหมือนค้อนที่ทำลายกรอบรูปนั่นแหละลูก
ก็จริงนะคะแม่ นุชไม่น่าไปสนใจคำพูดของคนอื่น มากกว่าความรู้สึกของไอซ์เลยอะ
ไม่เป็นไรนะลูก ทุกอย่างแก้ไขได้ แม่เชื่อว่าไอซ์ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ไอซ์รักนุชมากนะลูก ถ้าไอซ์ไม่ดีจริงแม่ไม่ปล่อยให้นุชคบกับเขาหรอกลูก แม่มีลูกสาวอยู่คนเดียว ถ้าจะคบกับใครแม่ต้องมั่นใจ ว่าแม่ฝากลูกสาวไว้กับเขาได้
จะเอามาแขวนให้โดยที่ไม่คุยกันเลยเหรอ
ก็นุชบอกว่า อยู่กับไอซ์แล้วไม่มีความสุข ไอซ์ก็พยายามที่จะไม่ให้นุชเจอไง
ไอ้ นุชขอโทษนะ ที่ ฟังคำพูดของคนอื่นมากไปอ่ะ แล้วยังเอาไอซ์ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอีก นุชขอโทษนะไอซ์
ไอซ์ไม่เคยโกรธนุชเลยนะ แต่ต่อไปอ่ะ นุชก็อย่าเอาคำพูดของคนอื่น มามีผลกับชีวิตคู่ของเราเลยนะ
ได้เลยค่ะรับทราบค่ะ
อ้าว นุชดีกับแฟนแล้วเหรอจ๊ะระวังจะเป็นแบบที่พี่บอกนะ
ผมว่าพี่แอนน่ะ เอาเวลาไปสนใจสามีของพี่ดีกว่านะครับ เอ๊ะหรือว่าสามีของคนอื่นแต่พี่แอนขอใช้ร่วมด้วย
นี่ แกพูดอะไร
ก็เห็นบอกว่า ส่งดอกไม้ให้อาทิตย์ละ3 ครั้งโทรบอกรักอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าสามีของพี่เนี่ยอยู่กับเมียหลวงจนไม่มีเวลาให้ ก็เลยใช้วิธีนี้เอาใจพี่แอนไงล่ะครับ
แกพูดอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่อง
<sighs> อย่ามาทำไก่ดีกว่านะพี่บังเอิญจังเลยนะครับ พอดีว่าผมอะ ไปรู้จักกับเมียหลวงของพี่มดไงครับ ให้ผมช่วยติดต่อให้ไหมครับ เพราะว่าเห็นว่าเมียหลวงของพี่มดเนี่ยเขากำลังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าพี่มดอะแอบมีเมียน้อยอยู่หรือเปล่า
ไอ้มด นี่ฉันเป็นเมียน้อยเหรอฮะ แกทำกับฉันแบบนี้ได้ไงพ่อไอ้บ้านี่ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะบอกฉันมาไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้มดหยุด
นุชขอโทษนะไอซ์ แล้วก็ขอบคุณนะที่ยังให้โอกาสนุชอะ
จำไว้นะนุช ว่าแต่ละคู่ มักมีบาดแผล มีความรักและความทรงจำที่ไม่เหมือนกัน อย่าเอาความสุขของคนอื่น มาสร้างบาดแผลให้คู่ของเราเลยนะ
พลอยใส มาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะพลอยใสพลอยใส
พลอยใสมาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะ อะไรเนี่ย พลอยใส พลอยใส
เฮ้ยผี
ผีที่ไหนล่ะคะบิวเอง
บิว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย ทำไมคุณถึงได้สภาพแบบนี้อะ
จะอะไรซะอีกล่ะคะ ก็ลูกคุณอะแกล้งฉันอีกแล้วอะ
ฮะ อีกแล้วเหรอ พลอยใสนะพลอยใส สงสัยมันต้องไปดูซะละ
อย่าค่ะคุณ ยิ่งคุณดุแก แกก็จะยิ่งคิดว่าคุณเนี่ยเข้าข้างฉันมากกว่าแก
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ตั้งแต่พลอยใสเขาเสียแม่เขาไปนะเขาก็เป็นแบบนี้ตลอดเลย แถมยังไม่คุยกับใครอีกนะ
ใจเย็นก่อนนะคะ ฉันว่าเราให้เวลาแกหน่อยเถอะค่ะ แล้วก็ค่อยหาวิธีที่มีเหตุผลเนี่ยไปคุยกับแก
ขอบคุณนะบิว ที่คุณอดทนผมกับลูกได้ขนาดเนี้ย
ก็ฉันเลือกเองนี่คะที่จะแต่งงานกับคนที่มีลูกติดอ่ะ ฉันทำใจไว้แล้วล่ะค่ะ ฉันว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ฉันคงเข้ากับลูกคุณได้เอง รู้หมดเลย ติ๊กเกอร์คะติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์คะ ฉันท้องค่ะ
นี่คุณท้องจริงเหรอบิว นี่คุณกำลังจะมีลูกให้ผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันตรวจ3 รอบแล้วนะคะ ผลเป็นบวกหมดเลยอะ
จริงเหรอ พลอยใส พลอยใสกำลังจะมีน้องแล้วนะลูก พลอยใส พลอยใส
ติ๊กเกอร์คะ ฉันว่าพลอยใสแกยังไม่พร้อมที่จะมีน้องแน่ๆเลยอะ
ไม่เป็นไรนะบิว เดี๋ยวผมหาทางคุยกับแกให้แกเข้าใจเอง
ค่ะ
พลอยใส นี่ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย ครั้งนี้ลูกทำเกินไปแล้วนะ แม่บิวก็ท้องน้องของลูกอยู่นะ ถ้าแม่บิวเขาล้มแล้วเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง ขอโทษแม่บิวก็ซะ พ่อรู้นะว่าลูกพูดได้แต่ลูกจงใจไม่พูด เลิกเป็นเด็กเอาแต่ใจได้แล้ว
ติ๊กเกอร์คะ ฉันว่าเราคุยกับลูกด้วยเหตุผลดีกว่านะคะ
เห็นไหม ขนาดลูกทำผิด แม่บิวก็ยังปกป้องลูกเลย ขอโทษแม่บิวก็ซะ ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม นี่
ติ๊กเกอร์ อย่านะคะ
ไม่ได้ ลูกผมทำผิด ต้องลงโทษ พลอยใส นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลูกแกล้งแม่บิว โดยเฉพาะครั้งนี้ ลูกทำเกินไป เพราะฉะนั้น พ่อต้องสั่งสอนลูก
ติ๊กเกอร์ ฉันขอเถอะนะคะ
อย่ามาห้ามผม ถ้าผมไม่ลงโทษลูกเนี่ย ลูกผมก็จะไม่เลิกนิสัยเสียแบบนี้สักที พลอยใส มากับพ่อ มา ยืนตรงนี้ กอดนี่ไว้ พลอยใสฟังพ่อนะ พ่อไม่เคยอยากจะทำให้ลูกเจ็บ แต่ในเมื่อลูกไม่เชื่อฟังคำพูดของพ่อ ลูกทำตัวก้าวร้าว พ่อก็ต้องสั่งสอนลูก พ่อขอโทษนะ ที่พ่อต้องทำแบบนี้ บิว
อย่าตีลูกเลยนะคะ ถ้าคุณจะตีอ่ะ คุณตีฉันเถอะค่ะ ฉันผิดเองอ่ะ ที่เข้ากับพลอยใสไม่ได้ พลอยใสจ๊ะ น้าขอโทษนะ ที่น้าทำให้หนูกับพ่อทะเลาะกันน่ะ แต่น้าอยากให้หนูรับรู้เอาไว้นะ ว่าน้าไม่เคยคิดที่จะแย่งพ่อไปจากหนูเลย ถึงน้าจะไม่ใช่แม่แท้ๆของหนู แต่น้าก็พร้อมที่จะรักหนูเหมือนลูกแท้ๆนะจ๊ะ น้าขอแค่ หนูเปิดใจให้น้าแค่นั้นเอง แต่ในเมื่อ หนูไม่เปิดใจให้น้า น้าก็คงต้องไป
บิว บิวจะไปไหน
ฉันคงไปหาที่อื่นอยู่สักพักอะค่ะ ก็พลอยใสแกไม่ชอบหน้าฉันนี่คะ
ไม่ได้นะบิว คุณท้องอยู่นะ แล้วใครจะดูแลคุณกับลูก
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ฉันดูแลตัวเองได้
บิว บิว คุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะทำแบบนี้จริงๆอะ
ค่ะ ฉันทำทุกวิถีทางแล้วอะ แต่พลอยใสแกไม่ยอมรับฉัน แบบนี้มันทำให้เราอยู่ด้วยกันลำบากเปล่าๆนะคะ ฉันต้องคอยนั่งระแวงว่า วันนี้ ลูกจะแกล้งอะไรฉันอีก แล้วอีกอย่างอะ ตอนนี้ฉันเองก็ท้องอยู่ด้วย ยิ่งต้องระมัดระวังให้มากขึ้นกว่าเดิม
ผมผิดเอง ที่ผมเป็นคนกลาง แต่ไม่สามารถทำให้คุณกับลูกเข้ากันได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แกยังเด็กอะ ไว้แกโตขึ้นอะแกคงเข้าใจเอง ให้เวลาแกหน่อยนะคะ ฉันไปก่อนนะคะ
อย่าไปนะคะ อย่าไปนะคะ
พลอยใส เนี่ย หนูยอมพูดแล้วเหรอลูก
หนูขอโทษนะคะที่หนูแกล้งนะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำอีกค่ะ น้าอย่าทิ้งพ่อหนูไปเลยนะคะ แม่หนูก็ทิ้งพวกเรา น้ายังจะทิ้งพวกเราไปอีกคนเหรอคะ
พลอยใส นี่ ลูกยอมรับแม่บิวเหรอลูก
ขอบคุณนะคะพลอยใส
แม่รับหนูเป็นลูกอีกคนด้วยนะคะ
ได้สิจ๊ะ ได้เลย